ลงไว้ก่อนวันใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบ หลุมฝังศพฉันด้วยนะ
คือร้องได้ดั่งใจเลยอะร้องได้ดั่งใจจริงๆเลยอะเพลงเนี้ยคิดถึงเพื่อน
คิดถึงเพื่อน
เดี๋ยวมาฟังสนุกสนุกกันบ้างดีกว่าผีเสื้อราตรีน้องแอร์ครับ
ในคืนที่ร้อนร้อนหัวใจไม่นอนสักที อารมณ์ที่ลึกๆยิ่งนานยิ่งใจไม่ดี อาจมีสักคืนที่ใจ ข้างในมีไฟร้อนรน เมื่อความรักยังเป็นวนหยดฝนก็ดูเราร้อน จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนพี่เสื้อราตรี จะหยิบเอาสายฟ้ามาเสียบเป็นสีสันแต่งเต็มหัวใจทั้งคืน อะไรที่ร้อนร้อน ก็คงไม่กวนหัวใจ อะไรที่ลึกๆก็คงไม่จางหายไป มา อาจมีสักคืนที่ใจ ข้างในมีไฟร้อนรน เมื่อความรักยังเวียนวนหยดฝนก็ดูเราร้อน จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนพี่เสื้อราตรี จะหยิบเอาสายฟ้ามาเสียบเป็นสีสันแต่งเต็มหัวใจทั้งคืน จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนพี่เสื้อราตรี จะหยิบเอาสายฟ้ามาเสียบเป็นสีสันแต่งเต็มหัวใจทั้งคืน ขอบคุณค่ะ
น่ารักโอ้โห ผีเสื้อมาเปิดมาใหม่ก็พือหน้าดูหลังๆเริ่มบินแผ่ว
ไม่ไหวพี่โน่
แทบจะไม่ได้หายใจเลย
แอร์แข็งแรงเนาะพี่ขอชมว่าแอร์แข็งแรงเพราะเต้นไปด้วยร้องไปด้วยนะลูกบางคนไม่ไหวแล้วนะเอออย่าให้พี่พูดดีกว่าว่าใครอย่าให้พี่พูดดีกว่าว่าใคร
ใครอะ
คือแบบว่าแหม ร้องไปด้วยแต่มันด้วยเหนื่อยอะพี่
เหนื่อยจริง
เนี่ยแสดงว่าแอร์แข็งแรงแข็งแรงอยู่เหมือนกัน
มีพี่ๆเป็นไอดอลค่ะก็เมื่อก่อนก็เต้นกันสุดยอดเต้นยับ
พี่จริงๆนะแอร์พี่พี่ขอบคุณมากนะที่หนูทำสุดความสามารถจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นทั้งร้องทั้งเต้นทั้งดูแล้วก็คือมันเพลิดเพลินจริงๆนะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างนะที่เวลาขึ้นเวทีมาเนี่ยเวลาตั้งใจแล้วทำสุดความสามารถจริงๆแล้วความสามารถของหนูที่มีอยู่อะจริงๆนะหนูไม่แพ้ไอ้จ๊ะจ๋าและจ๊ะจ๋าอีกคนนึงนะไอ้นั่นก็อีกคนนึงคือแบบขึ้นเวทีฉันสู้ตายอะยังไงก็สู้ตาย นะครับ
จ๊ะจ๋ากับแอร์เนี่ยอยู่ในพวกกลุ่มเดียวกันไง
อ่าอ่าอ่าสนุกสนานล่าเริง
เขาอยู่ในกลุ่มเดียวกัน hyper alert
พอโชว์ปั๊บ
พลังกลุ่มบ้าพลัง
อ่าพอโชว์ปั๊บไม่ฉันไม่สนใจฉันนึก inner ฉันคือฉันเป็นมืออาชีพ
จริงจริง
ขึ้นมาทันที
อืมเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีทั้งแอร์ทั้งจ๊ะจ๋าเลย
ครับ
อ้าวถ้าอย่างนั้นมาเลยค่ะน้องอ้อมมาเลย
วันใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบหลุมฝังศพฉันด้วยนะ วันเธอวิวาคือวันฉัน ตาย
จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนผีเสื้อราตรี
และทำให้น้องอ้อมนะครับนักร้องของเราเป็นฝ่ายชนะรับไป ห้าพัน บาท สัญญาว่าจะมาแข่งอีกนะอยากฟังหนูร้องอีกมีความสุขมากๆเลย
และในวันนี้ก็เป็นคุณอ้อมที่สามารถถล่มดวงดาวของเราไปได้พรุ่งนี้มาลุ้นกันครับว่าดวงดาวจะสามารถปกป้องศักดิ์ศรีไว้ได้ไหมใน Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
ผู้แข่งขันคนต่อไปเธอเป็นนักแสดงคิวบู เป็นยังไงบ้างลูกเตะคนแก่ไปเมื่อกี้